เธอปวดร้าวสักแค่ไหนฉันยิ่งรู้สึกดี
แต่งงานกันนะ
คุณพิทูล
ผมจะรีบกลับไปเคลียร์งานที่กรุงเทพ และจะรีบกลับมาสู่ขอนาว
ฉันไม่ได้รักเธอ เธอเป็นใครฉันเป็นใคร ฉันเอากับเธอแก้เหงาเท่านั้น เธอเอากับฉันง่ายๆก็คงเอากับคนอื่นไปทั่ว บ้านๆจนๆอย่างเธอ คิดหรือว่าฉันไม่จริงจังด้วย ผู้หญิงอย่างเธอ มีค่าก็แค่ผ้าขี้ริ้วเท่านั้น
รู้ไหมว่าพวกมันเป็นใครแล้วปล่อยให้มันรอดออกมาได้ยังไงฮะไอ้โง่
เมียพี่ทูลอยู่ไหน
คุณแม่คะคุณแม่อย่าพูดแบบนี้นะคะพี่ทูลมีเมียคนเดียวก็คือหนู พี่วดีอย่าพูดมากนะ
นี่น้อยๆหน่อย ว่าดีอ่ะเขาเป็นพี่แกนะ
แต่พี่วดีขี้ฟ้องอ่ะ
ก็แกทำไม่ถูกอ่ะฆ่าคนผิดกฎหมาย พี่ไม่อยากเห็นน้องต้องติดคุกนะ
ใครที่มันมายุ่งกับคนของเพนนีเนี่ย เพนนีจะไม่เอามันไว้หรอกค่ะ
เมียพี่ทูลอยู่ไหน แม่ถามแกว่าเมียพี่ทูลอยู่ไหน
มีคนมาช่วยมันไปแล้วค่ะ
อย่ามาทำตัวเป็นมาเฟียเที่ยวสั่งเก็บคนนั้นคนนี้นะ บ้านเมืองมีกฎหมายถ้าโดนจับอะแกตายแน่
เรามีเงินบารมีของพ่อเราก็มี
แต่พ่อแกน่ะตายไปแล้วไม่ต้องมามั่นหน้าให้มากนักหรอก แม่สั่งแกเลยนะ ว่าอย่าทำนิสัยอย่างนี้อีก ถ้าแกติดคุกอ่ะ แม่จะไม่ช่วยแก
คุณแม่ไม่ปล่อยให้เพนนีโดนจับหรอกค่ะ เพนนีจะไม่ทำร้ายใครก่อน ถ้ามันไม่มายุ่งกับคนของเพนนี
ไม่ว่าจะเพราะอะไรอ่ะแกก็ห้ามฆ่าคน ได้ยินไหมเพนนี
เพนนีแค่แวะมาเอาของค่ะขอตัวก่อนนะคะ
โชคดีนะ ที่ผู้หญิงคนนั้นไม่ตายเนี่ย
แล้วถ้าเกิดเขาตายอ่ะ เพนนีควรต้องติดคุกใช่ไหมคะแม่
แกพูดบ้าอะไรของแกอ่ะ นั่นมันน้องแกนะ
ป้าขอโทษนะคะแต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะน่าสงสารนะแล้วคุณเพนนีเนี่ยทำอะไรผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าคะ
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นว่าเขาหายตัวไป
ท้องอยู่ด้วยนะสิ คงลำบากน่าดูเลย
ถ้าเขามาที่นี่อีก ป้าก็เอาเงินให้เขาไปแล้วกัน แล้วก็ บอกเขาไปว่าอย่ามาหาผมอีกถ้าไม่อยากเดือดร้อน
ได้ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ คุณนาวกำลังตั้งท้องค่ะ
แต่แกมันไม่ได้ป่วยแกท้อง อีโซ เราขอโทษ
มันเป็นใคร เฮ้ย
มึงอะทำผิดผีจะทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงกับหมู่บ้าน
อยู่อย่างไม่มีศักดิ์ศรี ถ้าไม่ไปจากที่นี่ ก็ต้องตาย
นาวจะไม่เหงาแล้วนะลูก พ่อจะไปเป็นเพื่อน
จุดอ่อนที่ตัวฉัน อยู่ตรงที่หัวใจที่ทำเป็นแรงที่ฉันแสดงแทบขาดใจ อยากจะได้ความรัก อยากมีคนเข้าใจแล้วมันยังไงที่ฉันทำไปถึงเสียใจ ก็รู้ตัวดี ว่าทำตัวไม่เหมือนใคร จะพูดอะไร ไม่เคยจะแค่ใครสักอย่างลองถามตัวเอง ว่าที่ฉันทำไปเพื่อใคร ประชดตัวเองทำร้ายตัวเองไม่มีอะไร ที่ได้มา มีแต่เสี ย เสียน้ำตาสับสน และต้องหวั่นไหว ทรมานปวดร้าวไปทั้งหัวใจ ในวันนี้ ฉันต้องทนเก็บไว้ ไม่ให้ใครรู้รักเธอแทบตายสุดท้ายแล้วฉันต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ สุดท้ายแล้วฉันต้องกลาย สุดท้ายแล้วฉันต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ
โลกใบเดิมที่สดใสเปลี่ยนเป็นโลกที่มืดดำเพียงเพราะการกระทำ